สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาทำ reaction กันนะครับ reaction วันนี้เนี่ยจะเป็น reaction เพลงใหม่ของ HWASA นะครับ ชื่อเพลงว่า LMM นะครับ ก็ไม่มั่นใจหรือเปล่าว่ามันอ่านแบบนี้หรือเปล่านะ แต่ก็น่าจะใช่แหละ โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปดู MV ตัวนี้กันเลย
อุ้ย เป็นนภาเลยอะ
อ๋อ Forward ดูโมอ๋ออ่านไม่ทัน ดนตรีเริ่มแรกแบบนึกถึงแบบ feel ประกอบซีรีส์เลยอะ
ถอดรองเท้าด้วย
โอ้โห เสียง
ดูชุดดิ
เสียงดีมาก
แตกเลยอะ
ดูแบบเสียงเหงาเหงาอ่ะ มันดูเหงาอ่ะ
สวย
สวยมาก
เฮ้ยเหมือนอะไรผ่าน
ผีเสื้อปะหรือนก
ธนูเหรอ
โอ้ยธนู
แต่ดูเหมือนไม่สนใจกับสิ่งที่มันร่วงลงมา
นี่เห็นใน teaser นะที่มันจะมีไอ้ธนูเนี่ย นี่คิดไว้เป็นว่าเหมือนเป็นคำแบบ เป็นคำพูดคำดูถูกปะ feel แบบเหมือน คำดูถูกจาก anti ต่างๆนานาที่นางได้รับอะ แต่นางก็ไม่สนใจไม่แคร์เชิดอย่างเงี้ย
แต่ชอบ
แต่
สี
ผิวชอบผิวมากอะ มันคือ long shot ใช่ปะเนี่ย ไม่ได้สังเกตแต่ยังไม่เห็นแบบตัดฉากไปเลยนะอ๋อเออเออตัดว่ะตัดว่ะ
คนลุกอ่ะ
ธนูร่วงลงมาไม่หยุด ดีอ่ะ
สวย นี่นี่
เฮ้ยฉากนี้ดีเฮ้ยขายอยู่ไหนวะ
ยืน
อ๋อนางยืนใช่ปะ
ผมยาวสวยมาก
โอ้ยคนลุกกับเสียง
ชุดนี่เหมือนบริสุทธิ์ปะที่เป็นแบบ ขาวแบบไม่เปลี่ยนเลย
ต้องไปดูความหมายเพลงอ่ะ
มียิงกลับด้วยนะ เตรียมอยู่โอ้ยทำไม
โอ้ย
อันนี้เหมือนตัวเองปะ
เมื่อกี้มันคือลูกธนูที่นางยิงมาหรือเปล่า
ใช่ เหมือนยิงคนที่อ่อนแอปะ
อันนี้ความรู้สึกมาเหมือนแบบ ธนูดอกอื่นอ่ะคือคำพูดจากคนอื่นเว้ยแต่คำพูดที่ทำร้ายตัวเองอ่ะคือการดูถูกตัวเองไหม นี่เดานะ
เฮ้ยแต่ฉากยิงมันแบบ
เออใส่เสื้อหลุดใส่เสื้อหลุด เอ้ยร้องไห้
จะร้องไห้
เอ้ยอยากดูความหมายเพลงเลยอ่ะ
บิวสวยมาก
เออ
จบแล้วเหรอ ไม่นะ ยัง โอ้โห
โอ้โห ตายเถอะค่ะขนาดนี้
เต็มพื้นเลย
แต่ไม่โดน
นึกว่าดอกหญ้า
สวยเนาะ MV ดูแบบ น้อยแต่มากอ่ะ ไม่รู้พูดไม่ถูกอ่ะเนี่ยมัน
มันโดยอารมณ์ที่เราสื่อออกมาจาก MV อะเราสื่อสีหน้าสื่อแบบนี้ออกมา
เออ ทั้งเสียงทั้ง inner เป็น MV ที่แบบไม่ได้แบบหวือหวาเลยนะแต่รู้สึกดูเพลินอ่ะดูแบบไม่อยากให้จบอ่ะ
จบแล้ว
ใช่เหรอ โอ้ยจบแล้วอ่ะ 5 นาที ทำไมดูเร็วจังเลย5 นาที 42เกือบ6 นาทีอะทำไมดูเร็วจังแต่อยากรู้ว่าความหมายมันคืออะไรเมื่อกี้ก็คือเดาไปมั่วๆนะว่าแบบ น่าใช่เพราะส่วนมากเพลงที่นางออกมาโซโล่คนเดียว มันจะหมายถึงแบบการพูดถึงตัวนางอะกับสิ่งที่นางเจอมาต่างๆนานาอะไรอย่างเงี้ยเพลงนี้ก็เลยเดาน่าจะหมายถึงอย่างนั้นอะ แต่ดีอะชอบขนลุกตั้งแต่เริ่มแรกทั้งเสียงภาพ MV กับเสียงนางคือแบบ
แต่เหมือนดูดูไปแบบจะร้องไห้ตามอ่ะคือเราดูสีหน้ามันเหมือนมันออกทางสีหน้าเลยนะว่าแบบนางรู้สึกอะไรอยู่อะไร
เออใช่ ใช่นี่จะร้องไห้จริงรู้สึกน้ำตาจะไหลรู้สึกแบบมันดูเหงาตั้งแต่เริ่มแรกอะ มันเหงาแบบตั้งแต่เริ่มดนตรีขึ้นมาแล้วเป็นนางนั่งอยู่คนเดียวอะเออไม่รู้พูดไม่ถูกแล้วทั้ง MV ก็คือ location เดียวชุดเดียวทรงผมอะไรเดียวหมดแต่คือดูเพลินอะมันไม่น่าเบื่อแล้วไม่อยากให้จบเลยนะรู้สึกแบบอยากดูอีกแล้ว5 นาทีเกือบ6 นาทีคือแบบเอ้ยหมด <laughs> ทำไมดูเร็วจังเลยวะ <laughs> ทำให้ลองร้องไห้ตามอะเออมันดูเหงาเงาดู
แต่รู้สึกเจ็บเจ็บมากตอนที่แบบ
เออ
ยิงตัวเองอ่ะแล้ว
นี่รู้สึกมันน่ามันหมายถึงแบบ คำพูดคนอื่นอะไรทำอะไรฉันไม่ได้แต่สิ่งที่ทำร้ายตัวเองอ่ะคือการดูถูกตัวเองคือคำพูดตัวเองอ่ะ feel อย่างนี้ปะไม่รู้นะแต่ความรู้สึกอย่างนั้นอ่ะ ต้องไปดูความหมายพูดไม่ถูกอ่ะแต่ดีชอบคือเมื่อกี้ดูแล้วน้ำตาจะคลอจริงๆนะ น้ำตาจะไหลอ่ะมันจุกอ่ะ
ดูแล้วอยากร้องไห้ไม่ได้อยากยิ้ม
เออทั้งที่ไม่รู้ความหมายไม่รู้ความหมายเพลงนะแต่นั่งดูไปแล้วแบบ เหมือนนางดึงอารมณ์เราเข้าไปอยู่กับนางด้วยอ่ะเออดูเงาเงาเศร้าๆไงไม่รู้ จบเลยไหม
อืม
จะพูดอะไรไหมแต่เมื่อกี้จะร้องไห้จริงดูไปเรื่อยๆแบบน้ำตาจะไหลอ่ะ
ไม่ไหวแล้ว
<laughs> โอเคครับวันนี้เราก็ขอจบการ reaction เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย